สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับเอาเมื่อคืนเข้าดาวเนาะพี่น้องเนาะ มื้อเช้าเก็บเมียนสถานที่ นะครับกับปรากฏว่ากับข้าวกับน้ำเฮาก็เหลือเนาะพี่น้องเนาะ คือเฮาเฮ็ดขึ้นมาเพื่อเลี้ยงพี่เลี้ยงน้องนะ นะครับคันบ่อิ่มบ่คู่แขวกัน เพิ่นก็สิเว้าพื้นเฮาหรือนินทาเฮาฉะนั้นต้องให้เหลือไว้เหลือกินพุ่นละจังถือว่าอิ่ม <laughs> เพิ่นจังบ่ได้เว้าพื้นนะครับ เมื่อมันเหลือเฮาจะมาเฮ็ดจะได้บัดนี้พี่น้องเอาได้หยังเหลือนะครับ อ่า อ่าสิ่งที่มันเหลือ กับข้าวที่เหลือเนาะพี่น้องเนาะนี่คือ นี่พี่น้อง กระเพาะปลานะครับเป็น อาหารชนิดหนึ่งเนาะบ่บรรยายมากพี่น้องหูจักอยู่กระเพาะปลานะครับเขาเจ้ามักนิยมเฮ็ดในบุญในงาน เป็นอาหารจานเดียวนะครับ ใส่ถ้วยโฟมถือไปถือมันนะครับ กระเพาะปลาก็ประกอบไปด้วยหน่อไม้อ่อนไข่ต้ม เลือดหมู นะครับบางแล้วก็กระเพาะปลา คาดว่าน่าจะทำมาจากหนังหมูแล้วก็ส่วนผสมอื่นๆนะครับ ล้วนแต่เป็นวัตถุดิบที่มี ประโยชน์ต่อร่างกายเนาะก็หมายถึงว่ามันมีแร่ธาตุมีสารอาหารนั่นเอง นะครับเมื่อมันเหลือจะได้พี่น้องนะครับเมื่อมันเหลือนะครับ ถ้าผู้ใดมีหมูก็เอาไปผสม เป็นอาหารหมูนะครับไปเลี้ยงสัตว์นะครับแต่ขวัญใจชาวทุ่งบ่มีหมูสิเฮ็ดจะได้บ่เนี่ย ก็เลยจะเอามาเฮ็ดเป็น ปุ๋ยเนาะพี่น้องเนาะทำเป็นขยะหอมเพราะว่าปลาไปโดนมันจะเหม็นนะครับ เศษอาหารนี่จะเหม็นมีกลิ่นเหม็นแห้งนะครับ จะเลยเอามาเฮ็ดเป็น ปุ๋ยสำหรับใส่ต้นไม้หรือ ไอ้เอียงก็สารบำบัดน้ำเสีย ล้างคอกหมูล้างคอกปศุสัตว์ล้างล้างน้ำหรือจะใส่เป็นปุ๋ยก็ได้พี่น้องโดย เขาจะมีวัตถุดิบต่อไปนี้นะครับก็คือเศษอาหารที่เหลือนะครับก็จะใช้ทุ่งได้กระเพาะปลาเนาะท่านที่มีอาหารมีต้มมีแกงมียังเหลือก็ใส่ได้เลยพี่น้องเด้อนะครับแต่มื้อนี้ได้กระเพาะปลานะครับ แล้วก็จะใส่สารเร่งซูเปอร์พอดอหกนะครับเป็นตัวเร่งละลาย ผลิตสารบำบัดน้ำเสียขจัดกลิ่นเหม็นและกำจัดลูกน้ำยุงรำคาญ นะครับสารเร่ง พอดอหกนะครับมันดีจังไดนะครับพี่น้องก็คือ สามารถสร้างสารบำบัดน้ำเสียลดกลิ่นเหม็นจากแหล่งน้ำเสียได้นะครับพี่น้องมี องค์ประกอบไปด้วยจุลินทรีย์ห้ากลุ่มนะครับนะกลุ่มที่เป็นยีสต์ผลิตแอลกอฮอล์กลุ่มผลิตกรดกลุ่มย่อยสลายโปรตีนย่อยสลายไขมัน นะครับพี่น้องอยู่ในนี้นะครับ นะครับ บางท่านบอกว่าใส่พ่อดอสองได้บ่ พ่อดอสองก็มีองค์ประกอบคล้ายๆกับพ่อดอหกพี่น้องแต่ว่ามีตัวที่เพิ่มมากก็คือจุลินทรีย์กลุ่มย่อยสลายอ่ะหินฟอสเฟตหรือเพิ่มความเป็นประโยชน์ของฟอสฟอรัสในดินนะครับ แต่ส่วนผสมอื่นๆก็คือคือกันกับไปพ่อดอหกนะครับพี่น้อง ท่านบ่มีพ่อดอหกใส่พ่อดอสองมักแทนได้บ่ได้คือกันนะครับแต่สำหรับพ่อดอหกนี่ เขาจะใส่มักเศษอาหารเฉพาะนะครับเหมาะสำหรับมักเศษอาหารนะครับเพราะว่าบ่เน้นเอาไปเฮ็ดปุ๋ยนะ นะครับพี่น้องแต่ถ้าเฮาอยากเฮ็ดปุ๋ยเฮาก็เอาพ่อดอสองหรือถ้าพี่น้องมีทั้งสองตัว ใส่ลงไปทั้งสองนี่ก็ได้เออเป็น ซุปเปอร์คูณสองไปแล้วนะพี่น้องเนาะ นะครับนอกจากเศษอาหารแล้วเขาก็จะมีกากน้ำตาลนะครับพี่น้องแล้วก็น้ำนะครับ โดยการเขาจะละลายสารเร่งซุปเปอร์จะพ่อดอหกก็ได้หรือพ่อดอสองก็ได้นะครับ นะครับละลายหนึ่งซองต่อน้ำห้าลิตรนะครับหรือน้ำเอาพอดีท่วมนะครับ แล้วก็กากน้ำตาลในตามสัดส่วนก็คือถ้าเศษอาหาร สี่กิโลกากน้ำตาลก็จะประมาณหนึ่งกิโล อาอยู่นี่นะครับอยู่นี่ก็ ประมาณสี่กิโลเนาะพี่น้องเนาะเท่ากับใส่กากน้ำตาลไปหนึ่งกิโลสำหรับน้ำก็พอดีท่วมนะครับ เดี๋ยวคนจะสะทุงจะละลายทั้งสองตัวเนี่ยใส่กันเลย นะครับพี่น้องนะครับเฮ็ดเป็นของบำบัดน้ำเสียก็ได้เฮ็ดเป็นปุ๋ยก็ได้นะครับพี่น้อง ถ้าไปลดลงดินนะครับแล้วก็จะมีจุลินทรีย์กลุ่มที่ ย่อยสลาย แร่ ธาตุฟอสฟอรัสในดินให้เป็นประโยชน์นั่นเองส่วนอื่นๆก็ คือกันนะครับพี่น้องย่อยสลายไขมันย่อยสลายโปรตีนอ่า จุลินทรีย์กลุ่มผลิตกรดอินทรีย์กรดแลคติกและก็ ยีสต์ผลิตแอลกอฮอล์เพื่อมา ย่อยสลาย วัตถุดิบเหล่านี้แล้วก็ดึงส่วนที่เป็นประโยชน์ดึงธาตุอาหารอยู่นั้นออกมาให้ละลายในน้ำเป็นปุ๋ย อ่ะเดี๋ยวลงมือเลยเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ขออนุญาตตั้งกล้องจะหน่อยไป เฮ็ดเป็นพี่เป็นน้องเบิ่งเนาะ นะครับขั้นแรกนะครับ ละลายสารเร่งซุปเปอร์พอดอหก นะครับ ลงไปเลย คือขมขม เป็นใบยังมา เครื่องสองแล้วเนาะพี่น้องเนาะนะครับเป็นทั้งสารบำบัดน้ำเสียเป็นทั้งปุ๋ย นะครับ ผู้บางท่านอาจจะสงสัยพ่อดอหกกับพ่อดอสองต่างกันยังไงต่างกันตรงที่พ่อดอสองนะ เขาจะเพิ่มจุลินทรีย์กลุ่มที่ ย่อยสลาย ฟอสฟอรัสในดินเนาะพี่น้องเนาะเข้ามานะครับส่วนจุลินทรีย์ตัวอื่นๆก็เป็นแบบเดียวกันนะครับ เพียงแต่ว่าพ่อดอกหกนี่เขาบ่เติมตัวนี้เขามาซีๆเขาเน้นที่จะย่อยสลาย พวกเศษอาหาร เน้นที่จะนำไปเป็น สารบำบัดน้ำเสียนั่นเองพี่น้องนะครับล้างคอกปศุสัตว์กำจัดกลิ่นเหม็นหลายกว่าที่จะเอาไปเป็นปุ๋ยนะครับแต่เฮ็ดว่าแต่ถามว่าเฮ็ดเป็นปุ๋ยได้บ่ได้คือกันนะครับ หลังจากละลายสารเร่งซุปเปอร์เรียบร้อยแล้วเอากากน้ำตาลลงไปนะครับ ใส่กากน้ำตาลลงไปนะครับเศษอาหารสี่กิโลกับกากน้ำตาลประมาณหนึ่งกิโล นะครับพี่น้อง อืมน่าจะประมาณนี้นะครับ ปิด แล้วก็คนกากน้ำตาลให้ละลายอีกทีหนึ่ง กากน้ำตาลกับเศษอาหารโอ้เศษอาหารหลายพี่น้อง โอ้ติดตัด มี ธาตุอาหารสูงอยู่ดอกมีทั้งเลือดหมูมีทั้งเห็ดหอม มีทั้งไข่มีทั้งเนื้อ หน่อไม้เส้นมีส้อมพร้อม ส้อมเอาออก รู้สึกว่าถังจะน้อยไปเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวนะเขาจะใช้ถุงไปหาถังยังไงมาใส่กัน ถังเส้นของบานนี่เนาะ อ่า อ่ะ เทน้ำตัวนี้ลงไป บ่เบิดพี่น้อง อืม นะครับที่จริง น้ำละลายพ่อดอเนี่ยต้องเอาลงเบิดด้วยพี่น้องนะครับเดี๋ยวนี้ถังมันหน่อยไปแล้วจะหาถังใหม่มาเปลี่ยนนะครับ ส่วนกรรมวิธีก็เฮ็ดจังซี่แหละพี่น้องมันเขาบอกว่ามักไว้ดุนปานใด นะครับเขาก็บอกว่า หมักไว้ประมาณสักยี่สิบวันนะครับคนมือละ คนมือละครั้งหรือสองครั้งนะครับ นะครับคนมือละครั้งสองครั้งนะครับวิธีกรรมวิธีคือหลังซองนี่เลยเนาะ นะครับเมื่อผ่านไปยี่สิบวันจึงจะกรองไปใส่นะครับ อัตราการนำไปใช้เขาบอกว่าถ้าบำบัดน้ำเสียนี่ นะครับจะใส่ในอัตรา หนึ่งลิตร ต่อน้ำ ร้อยลิตรนะครับพี่น้อง คือน้ำอันนี้หนึ่งลิตรต่อน้ำ ธรรมดาร้อยลิตรละลายดีๆแล้วก็สาดล่างตามร่องน้ำต่างๆท่อระบายน้ำล่างน้ำนะที่มันไม่เหม็นเหม็น หรือห้องน้ำหรือจะไปเทลงส้วมก็ได้หรือคอกหมูคอกปศุสัตว์ คอกเป็ดคอกไก่นะพี่น้องนะนะครับ ถ้าทำความสะอาดคอกสัตว์เนี่ยเขาก็บอกว่า ใส่หนึ่งต่อสิบก็ น้ำหมักหนึ่งลิตรต่อน้ำสิบลิตรนะครับ ฉีดพ่นทุกๆสามวันนะครับกำจัดหนอนแมลงวันในน้ำเฮ็ดบ่ให้มีแมงวันวะเถอะ นะครับถ้ากำจัดลูกน้ำนะครับเขาก็บอกว่า ให้เอาตัวนี้ล้วนๆนะครับ ไปเทลงถังส้วมได้เลย นะครับ ไปเทลงถังส้วมได้เลยนะครับ พี่น้อง จุลินทรีย์อยู่นี่นะครับ จะไปย่อยสลายไข่ยุงที่มันไปไข่ไว้น้ำน้ำนะครับ ยุงรำคาญนะครับพี่น้องยุงรำคาญยุงยุงตัวใหญ่ๆยามมื้อแลงนะ นะครับ จะเฮ็ดให้ อ่าไข่ยุงนั่นบ่ฟักออกมาเป็นตัวนะครับ เมื่อมันบ่ฟักออกมาเป็นตัวก็ลดจำนวนลุงยุงลงลดปริมาณยุงลงเนาะนะครับ นี่คือประโยชน์ของสารเร่งซุปเปอร์พอดหกหรือ น้ำยากำจัด กลิ่นเหม็นกำจัดยุงรำคาญเนาะพี่น้องเนาะนะครับเดี๋ยวจะใช้ถุงจะหาทางยังไงมาใส่แล้วก็เติมน้ำจุลินทรีย์นี่ให้เบิดเมื่อมักเรียบร้อยแล้วก็ปิดฝา นะครับพี่น้องปิดฝาแล้วก็ตั้งไว้ในห่มนะครับสองสามมือมาเปิดเบิ่งถ้ามันมีฝาขาวๆอยู่ข้างหน้าเขาก็ค้นกลับลงไป นะครับปล่อยไว้จักยี่สิบมือก็สามารถนำไปใส่ได้นะครับในกรณีที่เติมทั้งพ่อดอสองลงไปน้ำเราสามารถเอาไปเฮ็ดเป็นปุ๋ยได้ซึ่งอัตราการใส่ก็คือจังปุ๋ยอินทรีย์น้ำทั่วไปเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ใช้ในอัตรา หนึ่งต่อห้าร้อยหมายความว่า ถ้าน้ำห้าร้อยลิตร ปุ๋ยอันนี้ก็หนึ่งลิตรนะครับพี่น้องก็สรุปแล้วก็คือ อ่ะน้ำยี่สิบลิตรต่อสี่ช้อนแกงนั่นเองสี่หรือห้าช้อนแกงนั่นเองนะครับพี่น้องลดลงบริเวณรอบๆทรงพุ่ม รอบๆโคนต้นหรือจะฉีดพ่นทางใบก็ได้นะครับแต่ข้อสำคัญจะต้องหมักให้ไอ้กากน้ำตาลในย่อยสลายดีก่อน เดี๋ยวจะไปเกิดโรคเกิดล่าอีกละเนาะพี่น้องเนาะนะครับ นะครับก็ประมาณยี่สิบวันก็น่าจะอันนั้นเนาะแต่ถ้าจะมักเป็นปุ๋ยกับมักต่อไปอีกก็ได้นะครับพี่น้องมักโดนไปเท่าไรก็ได้นะครับให้กลายเป็นปุ๋ยเนาะ ส่วนจุลินทรีย์จะยั่งหรือบ่ยั่งนะเฮากับบ่สนใจเพราะว่าเฮาจะเอาเป็นปุ๋ย แต่ถ้าจะมักเป็นบำบัดน้ำเสียเป็นหยังก็ต้องเน้นให้ที่จุลินทรีย์ยังมีชีวิตอยู่เพราะว่าจุลินทรีย์อยู่ในน้ำนี่จะไปได้เอ่อจะ ไปกำจัด ของเสียให้เฮาอีกเทื่อนึงนะครับพี่น้องนะครับ สรุปแล้วก็คือถ้าใส่ถึงสองอย่างลงไปนี่เก็บไว้ดนก็เป็นปุ๋ยได้ถ้าเอาไปใส่เร็วเมื่อยี่สิบมื้อเอาไปใส่ก็กลายเป็น อ่าจุลินทรีย์บำบัดน้ำเสียอ่าถ้าเกินยี่สิบมื้อขึ้นไปสองเดือนสามเดือนก็กลายเป็นปุ๋ยนะครับพี่น้องใส่ผสมกันได้เด้อพี่น้องนะบ่แม่นแต่ตัวใดตัวหนึ่งนะครับ หรือถ้ามีแค่นี้ก็ใส่แต่ตัวนี้หรือถ้าบ่มีตัวนี้มีแต่ตัวนี้ก็ใส่ตัวนี้ได้คือกันหรือถ้ามีทั้งสองก็เพิ่มพลัง คูณสองไปเลยน้องพี่น้องเนาะนะครับอ่ะเรียบร้อยพี่น้องนะครับสำหรับการทำปุ๋ยอินทรีย์น้ำจากเศษอาหารนะครับ นอกจากจะเป็นปุ๋ยแล้วเขายังได้เป็นสารบำบัดของเสียบำบัดน้ำเสียกำจัดกลิ่นเหม็นน้ำขี้ซีกก็ได้คือกันพี่น้องนะครับ เอาไปเทลงน้ำขี้ซีกลดกลิ่นเหม็นลดแมลงวันลดยุง ส่วนมากพวกน้ำขี้ซีกน้ำยังในลูกยุงหลายเลย ยุงรำคาญยุงตัวใหญ่ๆเนาะพี่น้องเนาะ นะครับอ่ะคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องเพียงที่นี่นะครับถ้าคิดว่ามีประโยชน์ อ่าก็น่าสนใจเนาะสังกะช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะ จะได้หาคลิปดีๆ มีสาระมาฝากพี่ฝากน้องคือเขาคลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้สวัสดีครับ